สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวเพชรคนโก้พี่น้อง มาพ้อกันมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ กินข้าวแลงนำกันคือเก่านะครับ หลังจากที่เลิกงานมาในยุคโควิดพี่น้องเอ้ยโอ้ยจะเป็นมันยากไปซ่าไปไสมาไสก็ได้กาดอย่าตกเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะรักษาสุขภาพกันแน่นะครับ อันตรายได้ก็บ่สำบายคืออยู่บ้านเฮาดอก มาเบิ่งกันครับ ว่าสิมีหยังแหน่แนวกินมื้อนี้เนาะครับผมกับข้าวก็สิประมาณนี้แหละ มีหยังแหน่แม่บ้าน อันนี้แม่นหยังครับนี่ป่นปลาแห้งบ่
แม่น
อันนี้เด้สัตว์เขาเอิ้นหยังอ่อมหรือซั่วไก่คือเก่าบ่
อืมออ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 ม
อ่ามื้อนี้มีได้ข้าวเหนียวมาพี่น้องอืมจักบาทบุนี่มันซื้อมากับติ๊บนี่ก็ได้เนาะครับนี่ครับเพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นก็ลงมือก่อนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมากินข้าวนำกันครับเพราะเป็นพี่อย่าลืมหน้าลืมตากันซะดอกว่าบ่มีจักสิไปถ่ายคลิปหยังให้เบิ่งเนาะไปไสมาไสก็บ่ได้ถ้าไปเฮ็ดงานก็ระมัดระวังเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เนาะเป็นตาแซ่บอยู่ดอกแต่ว่าคือบ่มีผักบุมื้อนี้มักแตงคือบ่มีมื้อนี้มีข้าวเหนียวกับป่นแห้งเนาะโอ้ยเอาๆๆๆกินข้าวนำกันก่อนครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับข้าวเหนียวมันคำใหญ่ๆเบิ่งดูนี่เอามันคำตาตีโลดบ่ได้กินโดนแล้วมันจั่งใดมื้อนี้ผักก็บ่มี
อืม
มื้อมีมักแตงก็บ่มีอันนี้เนาะ
จะพักกลับเลย
อืมหอมบ่
เอาบ่
เฮ้ยหอมแห้งด้วย อืมบ่อยากบอกนะไม่ได้ครับด้วยนะบ่กล้าหยิบว่ะเอามีดมาให้แหน่นะคุณหักจนหนึ่งแล้วเล็บฉีกมันน่ะปลิวเบิดเอาโลดบัดนี้อืม
มาลงไปเลย
อืม
เนี่ยเอาใส่เนี่ยนั่นแหละ
อืม
เกือบมันอ่ะ
ปลากระป๋องมึงแล้วมื้อจั่งซี้ก็ได้ อาหารเลิศรสแล้วหั่น โอ้น้ำตาแตกเลยพี่น้องเอ้ย เจอไอ้หอมเข้าไป อืม อ่ะแล้วจับมาเขาเขา ถามหาเพราะว่าไม่เห็นเมื่อกี้นี่ ซ้ำ แล้วก็สิปิดคลิป เออเดี๋ยวสิอยากนำ อืม อืม ฮ้อนรู้ล่ะ
โอ้ เดี๋ยวมันมาฮ้อนดิ เป็นแปลกแล้วบอก
มันเป็นแนวไหน ต้มมาม่าสดที่ว่าคักกว่า ต้มมาม่าต้มโค้ง มันก็เป็นจังซี่ อืม อืม แซ่บไปแดกบอง อืมครับครับนี่แหละอำลาพาจากเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อนะครับ ลืมหน้าลืมตากันพุ่นละ มีเงินมีทองผ่านโควิดโควิดก็ค่อยพบพ้อกันอยู่ในนั้นหรือว่ามีโอกาสกลับไป ปีหน้าฟ้าใหม่นะพี่น้องเนาะสถานการณ์โควิดนั้นค่อยสิกลับไปหา หาป่าหายิงนกยิงหนูให้เบิ่งคือเก่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆผู้ใดกดติดตามขอให้ถึงหวยรวยเบอร์เด้อ งวดสิมานี่ละไว้ๆนี่วันอาทิตย์นี่ให้ได้ตัวดีก็บอกว่าเพชรน้ำเนี่ยคลิปนี้ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
อืม